Yahoo! Alright, ladies and gentlemen, welcome to War Thunder and you with me นายซีอุสเหมือนเดิมนะครับที่เขาบอกเกม War Thunder นะครับ ก็วันนี้เราก็มาตาม request อันนึงนะครับไม่ใช่สิไม่ใช่สิสองอันเลยนะครับ ก็จับลมยำกันแม่งเลยนะครับ ก็โอเคครับก็ ขึ้นมาสองอันเลยนะครับ นะครับก็สองคนนี้นะครับ ก็ได้ request อันนึงมาเกี่ยวกับ KV-2 นะครับ ก็ให้คนแรกเขาให้ผมเล่น KV-2 นะครับ คนที่สองก็ผมก็ให้เล่น KV-2 แต่อยู่ในโหมดของ Realistic นะครับผมก็ จัดให้นะครับผมก็ จัดตามนั้นนะครับ ก็ Realistic ก็อธิบายไปแล้วนะครับ ในตอนที่แล้วนะครับ ช่วงนี้ที่ ลง War Thunder รัวๆนี้เป็นเพราะว่า ยังไม่มีเกมอื่นมาเล่นนะครับ ผมก็เล่น War Thunder กันไปก่อนพลางๆนะครับ ก็War Thunder แล้วก็ 10.5 CM ตอนนี้ก็กระตึกมาประมาณ 25% แล้วนะครับผมก็อีกเยอะนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ อีกนานนะครับ ก็โอเคนะครับอีตา KV-2 นี่ก็เล่นกันง่ายๆนะครับ มั้ง ก็ ปะเดี๋ยวเราลุยกันเลยด้วยกันนะครับ คือมัน Realistic ครับ ก็อย่างที่คุณรู้อยู่แล้วนะครับ มันค่อนข้างจะเล่นยากหน่อยนิดนึงตอนที่ว่า เราไม่รู้ว่าศัตรูจะโผล่มายังไงครับทำไมเร็วจังวะ ตะกี้ผมเล่น Realistic ใช่ไหมผมตั้งเป็น Realistic ใช่ไหมน่าใช่นะ โอเค ก็โอเคครับ ก็พระเอกหลักของวันนี้ก็คือ KV-2 นะครับผม KV-2 นะครับ คุณเห็นข้างล่างป่ะ ที่เป็นช่องรูปกระสุนนะครับผมที่อยู่ข้างบนน่ะ ที่เป็นรูปดอกจันนะครับ ดอกจันแล้วก็ขีดอะไรอย่างเงี้ย คือมันเกิดบั๊กนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ว่าถ้าว่าทำไมเป็นแบบนี้มันจะกดได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนเดิมนะครับแต่แค่ไอคอนหมายเลขมันเพี้ยนนะครับ มันก็กดได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าใครอยากให้กลับมาเหมือนเดิมนะครับ ก็เปิดปิดเกมใหม่นะครับผม แล้วแต่ว่าจะมีคนถามว่าพี่แล้วผมจะรู้ได้ไงว่ามันจะบั๊กแบบนี้ ก็คุณลองไปดูที่ option ก็ได้ครับ option control ถ้าปุ่มไหนที่มัน ถ้าคุณจำได้ว่าปุ่มไหนมันเป็นจุดๆๆหรือว่าปุ่มไหนที่มันยังไม่มีการติดตั้งนะครับ มันก็จะเป็นถ้ามันเกิดบั๊กขึ้นมา มันจะเป็นรูปดอกจันเหมือนกัน อ๋อนู่นเหรอ อ๋อโอเคโอเคโอเค ไหวไหวเปล่าวะ มาอยู่ข้างล่างอ่ะ มาอยู่ตรงเนินตรงมันอ่ะ เห็นปะครับ เห็นปะ ต้องรอตรงนี้ไปต่อไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ยิงยากอ่ะ โอ้พลาด โอเค โอเค เล็งสูงขึ้นหน่อย ศัตรูอยู่ทางขวา เดี๋ยวผมยิง เนี่ย เออ ได้แล้วเว้ยได้หนึ่งคันแล้วเว้ย คือ KV-2 นะครับถ้าไปเวลาสูงสุดนะครับก็พยายามไปกับเพื่อนนะครับเพราะว่าไอ้หมอนี่ถ้าสมมติว่าคุณยิงพลาดหรือว่าคุณยิงไปนัดหนึ่งอ่ะคุณค่อนข้างจะเป็นใบ้เลยนะครับ ดังนั้นคุณต้องระวังตัวหน่อย โอ้ย มีวายวิ่งมาด้วย โอ้โห ยิงจากไหนอ่ะมองไม่เห็นอ่ะ โอเคผมติดไว้ก่อน โอเคผมเป็นละ ไหนวะ อ๋อโอเคเห็นละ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  อยู่นู่น แต่มันยิงผมไม่เข้าอยู่แล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย ผมเข้ารังก่อนแล้วกัน โอเค เดี๋ยวผมเข้ารังก่อนเข้าป้อมก่อน โอเค ต้องซ่อมก่อนไม่งั้นไม่ไหว ผมเห็นแล้วยิงอยู่ตรงโน้นนะครับแล้วสีมันดันสีขาวเหมาะกับพื้นที่ตรงนี้มากเลย เหมาะมาก มองอะไรไม่ค่อยเห็นนะครับแต่โชคดีหน่อยตรงที่เราค่อนข้างจะซ่อมเร็วนิดนึงนะครับ ไหน อยู่ไหน มันน่าจะอยู่แถวๆนี้สิ ผมว่ามันน่าจะไปแล้วล่ะ เดี๋ยวเราไปส่องๆดูก่อนกัน โอเค มีคนมา สวยๆ สวยๆครับสวยๆรอก่อนรอ reload นะครับผม ก็โอเคอย่างน้อยก็คน reload ก็ยังเหลืออีกหนึ่งคนนะครับแล้วคนยิงอีกหนึ่งคนก็เดี๋ยวก็โอเคดี ก็ไม่ย่ำแย่อะไรมากมาย รอก่อนรอก่อน ศัตรู ต้องให้เพื่อนคอยช่วยดูนะครับ ไม่งั้นเราไม่รู้ว่าโผล่ไปแล้วเจออะไรบ้าง พยายามหันข้างไว้ก่อน ตาเอ โอ้โหโอ้โห ศัตรูเลยค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลย เอาสิ เอาสิครับ next target รอ reload กระสุนรอ reload กระสุนต่อไป <laughs> รอ reload กระสุนต่อไปหนึ่งนัดหนึ่งคัน one bullet one kill อันนั้นเป็น sniper ใช่ไหม โอเคมีคนเข้าไปแล้วยอดเยี่ยมมากกระเทียมแดงมากทุกท่าน ไม่ต้องห่วงเราจะยิงอยู่ตรงนี้แหละ <laughs> ไปไปไปอย่าไป ต้องให้เพื่อนคอยดูอะเอาจริงๆ โอ้โออะไรวะอ๋อติด อ๋อเพื่อนเราอยู่ตรงนู้น ต้องคอยดูอะ จากไหนวะ พวกเราหรือพวกมันเอ้ยพวกมันนี่วะ อย่าไปอย่าไปเสียงคำรามของพนาหัวใจ <laughs> ไม่ใช่ละ โอเคเราก็เรื่อยๆนะครับอ๋อทำไมเครื่องบินฝั่งมันมันแปลกๆวะ เออ จากไหนอะ ไหนไหนไหนเออ ยิงจากไหนอะมองไม่เห็นอะน่าจะยิงจากไกลๆอะ โอเคด้านหน้าโอเคผมมองไม่เห็นเอง ยิงจากด้านหน้าแต่ไม่เป็นไร เรายังมี เรายังมีไอ้เจ้าบ้าไอ้บ้านี่อยู่นะครับแล้วทำไมกูเอามาสองอันวะเอาไปแค่เดียวพอ อยู่ไหนวะ โอเคกูเห็นละ เดี๋ยวกูสอยตรงนี้แหละง่ายสุด มันก็มองไม่เห็นผมเหมือนกัน เรียบร้อย อีกคันหนึ่งอยู่ไหนวะ อยู่ด้านหลัง เดี๋ยวรอ คันหนึ่งมันอยู่ด้านหลังอะผมตะกี้เห็นเป้ามันชี้อยู่นะไงเห็นละ อายะเห็น แท็ก อุ้ยเชียร์สองคัน เรียบร้อย 3 คัน คันหนึ่งอยู่ตรงนู้น แท็กตาย มองไม่เห็นผมเว้ย แท็กตาย2สูงหน่อยสูงหน่อย เอ้า ลืมดู <laughs> ลืมดูเลยว่ามันห้ามยิงโอเคไหมล่ะ โหลดเดอร์ตาย โอเค มีอีกไหม มันดูเรื่อยๆรอบๆเลย นี่มันแทบจะเทคเดียวผ่านเลยนะเนี่ย <laughs> เอาจริงๆไม่เป็นไรเดี๋ยวแถมให้อีกอันแล้วกัน อยู่ไหนวะมองไม่เห็นละ เฮ้ยนี่วะ อ๋อไม่พังด้วย อะไรวะอุตส่าห์จะได้แล้ว เพราะว่าศัตรูมันเกิดอยู่ตรงเห็นปะล่างซ้ายนะครับดังนั้น คุณต้องขึ้นไปบนภูเขาเล็กน้อยนะครับแต่ What the ศัตรูอยู่ตรงไหน ครับตะกี้มันยิงกูได้ไงวะ เราสนแป๊บนึงกระสุนนี่ก็โหลดรีโหลดช้าช้า แต่ว่าต้องทำฝึกให้ชินไว้นะครับถ้าได้เมาส์มามันก็เอาลงประมาณนี้เหมือนกันแต่ไอ้เมาส์มันยังมี กระบอกสำรองไว้คอยช่วยยิงอยู่ แต่ไอ้ตาเนี่ยไม่มีอะไรเลย มองไม่เห็นแล้วอะ ตายยังอ่ะมันยิงกันอะโอเคยังไม่ตายนะ โอ้ อีกนิดนึงจะถึงละใกล้ถึงละอีกนิดนึง เสยขึ้นมาหน่อยโอเค ก็ประมาณนี้เอาจริงๆนะครับว่าคุณก็กะระยะเอาเองแล้วกันนะ <laughs> คุณต้องกะเองอะ ระหว่างขณะที่คุณไม่ชินอะมันก็กะระยะยากอย่างนี้นะครับ คือ ระยะทางของมันอะมันค่อนข้างจะไกลอยู่พอสมควรนะ ถ้ารถถังไอ้พวกเยอรมันนี่ผมไม่เคยหวั่นตรงนี้เลยนะ โอ้โดนแล้ว โดนแล้วกูโดนแล้ว โดนยิงโดนแล้วกูโดนยิงโดนเหมือนกันชิบหายแล้ว ยิงจากไหนวะอีกคันหนึ่งอะมองไม่เห็น ต้องซ่อมมะไม่ต้องซ่อมเนาะ ต้องยิงโดน แต่มันก็บ้ายืนจี้ ยืนนิ่งๆเลยนะแต่คิดสึกไปเป็น player ใช่ไหมที่ยิงไปนะ บ้าจี้อยู่ให้เรายิง แต่เรา มองรอบๆก่อนแป๊บนึงนะ <laughs> เผื่อมีศัตรูแถวๆนี้ ศัตรู นั่นตายยังอ่ะ แต่ศัตรูก็หายไปเยอะแล้วเนี่ย เฮ้ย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  โอ้ ไอเวน อ้าวแล้วกูไม่มีคันอื่นเลยเหรอ โห เอาจริงดิ โถย โอเคไม่ไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะ บอกแล้วไอ้ตา KV-2 มัน take เดียวช็อตอยู่แล้วตั้งแต่แรกนะครับ <laughs> เป็น take เดียวอยู่แล้ว ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็สำหรับ request นะครับ ก็ขอบคุณมากเลยที่ request กันมานะครับ ก็มี request อะไรก็สามารถ request กันได้นะครับผมเอาที่ผมพอทำได้ณตอนนี้นะ ก็ อย่างที่ผมบอกแต่แรกคือไม่เน้นทางเครื่องบินนะครับผมก็ request อะไรก็เป็นขอเป็น request รถถังแล้วกันนะครับ โอเคนะ งั้นก็เจอกันคราวหน้าครับผมเพราะผมนายเซิร์ฟเหมือนเดิมนะครับ ก็ แบ่งเวลาการเรียนการเล่นนะครับ เพราะว่า เกมนี้ค่อนข้างจะแดกเวลาคุณเยอะพอสมควรนะครับผมก็ เจอกันนะครับผม
Ding dong, I know you can hear me. Open up the door. I only wanna play a little.